นิยายเสียงเรื่อง หนีรักบทที่ห้าสิบเจ็ด ช่วงเวลาที่อยู่บนเกาะกับไพลิน แดนไทยมีความสุขมาก เขาทำงานได้ติดต่อธุรกิจได้เหมือนเดิม ไม่มีปัญหาเลย ต่อไปนี้ไม่ว่าไพลินจะไปที่ไหน เขาก็จะตามไปทุกที่ สัปดาห์นี้ฝนซาแล้ว นักท่องเที่ยวเริ่มขึ้นไปทำธุระบนฝั่ง รวมทั้งแดนไทยกับไพลิน ทั้งสองเก็บเสื้อผ้าทุกอย่างไปหมดไม่เหลือ หญิงสาวคิดว่าจะไม่กลับมาแล้ว เธอจะแวะไปดูบ้านที่กำลังสร้าง จากนั้นจะกลับบ้านสวนไปใช้ชีวิตปกติของเธอ พิเศษหน่อยที่ครั้งนี้ เธอมีคนติดตาม เชื่อว่าเขาไม่ปล่อยเธอไปไหนมาไหนคนเดียวแน่ๆ เริ่มกังวลกับบ้านที่กำลังจะสร้าง ในเมื่อบ้านสวนยังเป็นของเธอ ก็ไม่อยากมีบ้านที่นี่แล้ว ตัวคนเดียวจะมีทำไมหลายหลัง แดนไทยจองโรงแรมใกล้ๆกับหมู่บ้านของไพลิน เขาเป็นคนรับผิดชอบค่าใช้จ่ายทั้งหมด ไม่ให้ไพลินจ่ายเลย เขาเห็นแบบบ้านของไพลินแล้วชอบ ไพลินกับเขาชอบอะไรคล้ายๆกัน ไม่ได้คิดเข้าข้างตัวเองหรอก มันเป็นแบบนั้นจริงๆ ที่เมืองนี้โรงแรมเยอะ สมกับเป็นเมืองท่องเที่ยว รถของรีสอร์ทไปส่งทั้งสองคนที่โรงแรมที่จองไว้ แดนไทยประทับใจ ก็ได้พูดคุยกับเจ้าของรีสอร์ท มีโอกาสเขาต้องกลับไปอีกแน่ ฉันขอแวะซื้อเสื้อผ้าใหม่สักชุดนะคะ ของคุณด้วย ว่าจะซักผ้าที่มาจากเกาะค่ะ ติดทรายเต็มเลย เอาแบบที่ใส่ง่ายๆ สบายๆไม่ต้องรีด ครับ ได้เลย ทั้งสองใช้เวลาพอสมควรกับการเดินซื้อของ แดนไทยช่วยไพลินได้มาก เพราะเขาตัวใหญ่และแข็งแรง ช่วยเธอหิ้วของที่ซื้อเต็มสองไม้สองมือ ไม่นานทั้งสองคนก็ถึงโรงแรมที่จองไว้ ถูกใจไพลินมาก ห้องสะอาดจังเลยค่ะ สวยด้วยกว้างขวางคงแพงน่าดู ไม่มีอะไรแพงสำหรับไพลิน ตามสบายเลยนะ ฉันให้เลือกก่อนว่าจะนอนห้องไหน ห้องเล็กก็ได้ค่ะ คุณนอนห้องใหญ่เถอะ งั้นฉันขอตัวอาบน้ำก่อนนะคะ เดี๋ยวว่าจะออกมาซักผ้า ครับ คุณผู้หญิง แดนไทยมองตามร่างสูงของไพลินอย่างแสนรัก เขาขนสัมภาระเข้าห้อง จัดการอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าใหม่ หญิงสาวใช้เวลาไม่นานก็อาบน้ำแต่งตัวเสร็จ ที่นี่มีเครื่องซักผ้า ห้องครัวเล็กๆ ห้องรับแขก ห้องเธอกับห้องเขาอยู่ตรงข้ามกัน เธอจัดการนำเสื้อผ้าของตัวเองที่ใช้บนเกาะ ออกมาใส่เครื่องซักผ้าปั่นไว้ จัดเรียงอุปกรณ์วาดรูปและงานถัก วางไว้ที่ห้องรับแขก คงต้องซื้อเครื่องมือและอุปกรณ์ทำงานเพิ่ม คิดไม่ออกว่าจะพักที่ไหนดีระหว่างก่อสร้างบ้าน ถ้าอยู่ที่โรงแรมนี่ ตลอดคงหมดหลายบาท เธอคงต้องปรึกษาแดนไทย เขาจะว่ายังไงถ้าเธอจะอยู่ที่นี่ต่อ มีบ้านที่นี่ก็ดี เอาไว้มาพักผ่อน ยังไงเธอก็ยังอยากไปพักที่เกาะ แต่คงจะเป็นปีหน้า เสร็จแล้วเหรอคะ ช่วยเก็บเสื้อผ้าออกมาหน่อยได้ไหมคะ ฉันจะซัก เดี๋ยวเราออกไปข้างนอก ซื้อเสื้อผ้าเพิ่มอีกสักหน่อยนะ ฉันว่าไม่น่าจะพอใส่ถ้าจะอยู่ที่นี่หลายวัน บ่ายๆค่อยไปไหมคะ แวะไปดูบ้านแล้วก็แวะตลาด ฉันจะออกไปซื้ออุปกรณ์ถักเพิ่มสักหน่อย แล้วเที่ยงนี้กินอะไรดี สั่งของโรงแรมก็ได้ค่ะ เออ คุณคะ ฉันมีเรื่องปรึกษา คือว่าช่วงที่ช่างก่อสร้างบ้าน ฉันว่าจะอยู่ดูการสร้างบ้านที่นี่ ถ้าคุณมีงานก็กลับก่อนได้เลยนะคะ หรือว่า ฉันจะกลับบ้านแล้วก็ค่อยลงมาอีกที ไม่ อยู่ก็ต้องอยู่ด้วยกัน พักที่นี่แหละ ไม่ต้องห่วงเรื่องค่าใช้จ่ายนะ ฉันจ่ายไปแล้วสำหรับหนึ่งเดือน เอา ทำไมไม่บอกกันบ้างล่ะคะ ให้ฉันช่วยครึ่งหนึ่งดีกว่า ไม่เป็นไรหรอกนา แค่นี้เอง ฉันเต็มใจ ต่อไปนี้ฉันจะดูแลพายทุกอย่าง งั้นเหรอคะ ฉันต้องเชื่อใช่ไหมคะ เราจะได้ไม่ต้องทะเลาะกัน หญิงสาวถามเขากลับไม่จริงจังนัก รู้ว่าต่อไปนี้ยังไงแดนไทยก็ต้องดูแลเธอทุกอย่าง ใช่เลย น่ารักมาก ชายหนุ่มยิ้มตาหยี ชอบใจที่ไพลินคล้อยตามเขา หลังกินข้าวกลางวัน หญิงสาวขอตัวพักผ่อน รู้สึกว่าอยากพัก นอนในถุงนอนมาหลายวัน พอมาเจอเตียงนุ่มๆ และมีมุ้งบางๆกางคลุมเตียง ทำให้เธอรู้สึกปลอดภัย หลับทันทีที่ขึ้นเตียง ปล่อยให้แดนไทยจัดการตากผ้า เว้นชุดชั้นใน เธอแยกซักตั้งแต่อาบน้ำและตากเรียบร้อยแล้ว แดนไทยจัดการกับเสื้อผ้า ในส่วนของเขาลงถังซัก และตากเสื้อผ้าของไพลินที่ระเบียง นึกเอ็นดู คงเกรงใจเขา ราวตากผ้าเล็กที่ซ่อนอยู่หลังประตู ไพลินตากชุดชั้นในไว้เต็มราวนั่น เขาสังเกตหลายครั้งเรื่องของการตากชุดชั้นในของไพลิน หญิงสาวไม่ตากประเจิดประเจ้อ ไม่เหมือนสาวๆบางคนสมัยนี้ ตากซะแบบเห็นว่ายี่ห้อไหนไซส์ไหน เขาคิดว่าไม่ควรที่จะตากประเจิดประเจ้อขนาดนั้นก็ได้ ชายหนุ่มตากผ้าเสร็จแวะเข้าไปดูไพลินที่ห้อง แต่ไพลินล็อกประตู ไม่เป็นไร คงต้องใช้เวลา เขามันคนประวัติไม่ดีเองนี่นา ชายหนุ่มปล่อยให้หญิงสาวนอนสบาย ส่วนตัวเขานั่งทำงานที่ห้องรับแขกด้านนอก มีหลายเรื่องที่เขาต้องจัดการ คุณอำพลรายงานเรื่องของอานนท์และสายสมร สามคนพ่อแม่ลูกย้ายไปอยู่สวิตเซอร์แลนด์ สายทิพย์แต่งงานกับต่างชาติที่พบกันที่นู่น อยู่สุขสบายกันได้ไม่นาน ก็ถูกคนของเจ้าสัวกวน เอาตัวกลับมาดำเนินคดีตามกฎหมายที่เมืองไทย สายทิพย์รอดไป แต่ก็อยู่อย่างไม่ค่อยสบายนัก เพราะสามีไม่ได้รวยมาก เธอต้องทำงานเหมือนกัน จากคนที่ไม่เคยทำอะไรเลย เวลานี้ต้องทำงานเพื่อความอยู่รอดของตัวเอง ชายหนุ่มนั่งทำงานกระทั่งบ่ายสามโมง ถึงไปเคาะประตูห้องของไพลิน หนูพาย ตื่นแล้วมั้ง บ่ายสามโมงแล้ว เดี๋ยวคืนนี้นอนไม่หลับนะ ไพลินที่กำลังนอนหลับอย่างมีความสุขตกใจเสียงเคาะประตูห้อง รีบลงจากเตียงมาเปิดประตูทันที กี่โมงแล้วคะ ขอโทษทีค่ะ ฉันนอนเพลิน นานๆได้เจอที่นอนนุ่มๆ กินข้าวก่อนแล้วกันนะ แล้วค่อยนอนต่อ ไว้พรุ่งนี้เราค่อยออกไปข้างนอกกันดีไหม สั่งมากินที่นี่สะดวกดี ได้ค่ะ หิวแล้วเหมือนกัน ไว้ดึกๆเราค่อยลงไปกินก๋วยเตี๋ยวข้างล่างกันดีไหมคะ ครับ ตามนั้นเลย หนูพายอยากกินอะไรก็สั่งเลยนะ พี่กินได้หมด คะ ว่าไงนะคะ ไพลินได้ยินไม่ถนัด นอกจากที่เขาจะเรียกเธอว่าหนูพายแล้ว เธอได้ยินว่าเขาแทนตัวเองว่าพี่ หญิงสาวพับผ้าห่มเสร็จแล้วเดินตามแดนไทยไปนั่งที่โซฟาที่วางอยู่ปลายเตียง พี่บอกว่าหนูพายอยากกินอะไรก็สั่งได้เลย พี่กินได้หมดทุกอย่าง ไพลินยิ้มไปทั้งหน้า รู้สึกแปลกๆกับสรรพนามใหม่ ไม่เขินไม่กระดากแต่รู้สึกอบอุ่น คนพูดก็พูดได้อ่อนโยนมาก ไม่คิดว่าคนแบบเขาจะมีช่วงเวลาแบบนี้ด้วย ปกติเขาเป็นคนเสียงดัง หลังๆมาเขาคงปรับลดเสียงลง รู้ว่าเขาพยายามทำเพื่อเธอ หนูพาย อย่าไปยิ้มแบบนี้ให้ใครที่ไหนนะ ยิ้มให้พี่คนเดียวพอ ใครเห็นก็ใจละลายหมด ฉันจะไปยิ้มให้ใครได้ล่ะคะ ไม่เคยได้เจอใครเลย ก็มีแต่คุณคนเดียวที่อยู่ด้วยกันทุกเวลา ทุกวัน ถามจริงๆไม่เบื่อบ้างหรือไงคะ เห็นหน้ากันทุกวัน อยู่ด้วยกันทุกวัน ไม่ พี่ไม่เคยเบื่อเลย อยากจะอยู่แบบนี้เห็นหนูพายตลอดเวลา อยากมีส่วนร่วมทุกกิจกรรม ถึงว่าเมื่อก่อนถึงได้ขยันสร้างเรื่องจังเลย อยากอยู่ใกล้ๆก็ไม่บอกดีๆ ถ้าบอกดีๆแล้วหนูพายจะยอมไหมล่ะ เอาแต่จะหนีพี่อย่างเดียว ก็ใครอยากจะอยู่ใกล้ล่ะคะ ดุซะขนาดนั้น แถมใจร้อนเอาแต่ใจอีก ไม่มีใครอยากอยู่ด้วยหรอกค่ะ พี่ขอโทษนะครับ เมื่อก่อนพี่ยังไม่รู้ใจตัวเองดี บ้าบอไปหมดทุกอย่าง ไม่เป็นไรหรอกค่ะ รู้ตัวและปรับปรุงตัวเองก็ดีแล้ว อย่าเผลอทำนิสัยแบบนั้นอีกก็แล้วกัน นี่แสดงว่าหนูพายให้โอกาสพี่จริงๆแล้วใช่ไหม ตกลงว่าเราคบกันนะ ให้พี่ได้ดูแล ไหนบอกว่าจะไม่เร่งไงคะ ให้เวลาหน่อยเถอะค่ะ ฉันยังไม่ค่อยชินเลย ไม่เป็นไรไม่เป็นไร แค่นี้พี่ก็ดีใจมากแล้ว ขอบคุณนะครับคุณผู้หญิง แหม ที่แบบนี้พูดดีเชียวนะคะ จะเชื่อใจได้นานสักเท่าไหร่กันนะ กลัวดีแตกจังเลย ก็คอยดูแล้วกัน พี่กลับไปแก้ไขสิ่งที่เคยทำมาแล้วไม่ได้ แต่พี่จะไม่กลับไปเป็นเหมือนเดิมแน่นอน เชื่อพี่นะหนูพาย เพราะต่อไปพี่ก็ต้องเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับลูกของเรา โอ้ย ไม่พูดแล้วค่ะ สั่งอาหารดีกว่าหิวแล้ว ไพลินรู้สึกว่ายิ่งพูดยิ่งไปกันใหญ่ แดนไทยคิดไปไกลเหลือเกิน ครับ ไม่พูดก็ไม่พูด พี่มาเรื่องจะเล่าให้ฟัง เมื่อสักครู่คุณอัมพลโทรมาเล่าให้ฟังว่า คุณอานนท์และคุณสายสมรเดินทางกลับมาเมืองไทยแล้ว เจ้าสัวไม่ยอม ส่งคนไปตามถึงที่สวิส ส่วนสายทิพย์ยังคงอยู่ที่นู่นกับสามี ข่าวว่าทำงานด้วยนะ พ่อกับแม่คงถูกดำเนินคดี เพราะไม่มีเงินใช้หนี้แล้ว เห็นว่าหลายสิบล้านเลย ฉันว่าสมควรแล้ว ยังน้อยไปด้วยซ้ำกับสิ่งที่เขาทำกับพ่อ ปล่อยให้เขารับกรรมต่อไป เพราะในช่วงเวลาที่เขาอยู่กับพ่อ พวกเขาทำร้ายพ่อทุกอย่าง เวรกรรมเดี๋ยวนี้ติดจรวดนะคะ ไม่ต้องรอถึงชาติหน้าเลย ตั้งใจทำความดีไว้ดีกว่า แต่ก็สงสารสายทิพย์นะคะ ถึงจะไม่ใช่สายเลือดเดียวกัน แต่ก็อดห่วงไม่ได้ ก็ดีแล้วค่ะ เขาจะได้เรียนรู้ว่าชีวิตมันไม่ได้สวยหรูเสมอไป ขอบคุณนะคะที่เล่าให้ฟัง ฉันคิดเสมอว่าพวกเขาทำบุญมาด้วยอะไร ทำไมถึงได้เสวยสุขได้นานจัง แล้วก็ได้คำตอบว่า ชาติที่แล้วเขาคงทำบุญมาเยอะ เลยทำให้เขาสุขสบาย นานมากในชาตินี้ แต่สุดท้าย ก็คือ มันก็ไม่ใช่เรื่องของฉัน เป็นเรื่องของพวกเขา ไม่ยุ่งดีกว่า ชีวิตใครชีวิตมัน คิดได้แบบนี้ก็ทำให้สบายใจ แต่เรื่องของพี่หนูพายต้องยุ่งนะ ทุกเรื่องเลยพี่อนุญาต เข้าใจแล้วค่ะ ไม่ต้องย้ำบ่อยนักหรอก ว่าแต่เมื่อไหร่จะสั่งอาหารสักทีคะ หิวแล้ว ไพลินเดินนำหน้าเขาออกไปด้านนอก แดนไทยยิ้มอย่างมีความสุข ที่ไพลินไม่ได้โวยวายหรือปฏิเสธเขา ต้องใช้เวลา ค่อยเป็นค่อยไป ทั้งที่ในใจนี่ แทบอยากจะแต่งงานเสียวันนี้พรุ่งนี้เลย ทั้งสองคนนั่งกินข้าวด้วยกันเงียบๆ การที่ไพลินเปิดใจทำให้เห็นบางสิ่งบางอย่างในตัวของผู้ชายตัวใหญ่ หน้าตาน่ากลัวคนนี้ จริงๆแล้วเขาก็ไม่ได้น่ากลัวอะไรหรอก อาจเป็นเพราะว่าทั้งเขาและเธอต่างก็ไม่เคยพูดคุยด้วยดี ต่างคนต่างที่จะไปแต่ในทางของตัวเอง เอาตัวเองเป็นจุดศูนย์กลางของทุกอย่าง เลยลืมคิดถึงสิ่งรอบข้าง พอหมดบุญยายกับพ่อ บัวชมพูก็แยกไปมีครอบครัว ทำให้เธอไม่ต้องคิดถึงใคร คิดว่าอยู่ได้ด้วยตัวเอง ปิดใจตัวเอง ซึ่งจริงๆแล้วยังมีอะไรอีกมากมายให้เธอได้ศึกษา เช่นแดนไทย เธอยังจะต้องเรียนรู้เขาอีกมากมายหลายอย่าง แค่เขาบอกว่ารักเธอมันไม่ได้ทำให้เธอหลงระเริงหรอก ยอมรับว่ากลัว เธอไม่เคยเปิดโอกาสให้ใคร ที่ผ่านมาก็มีเพียงแดนไทยที่ได้ใกล้ชิดกับเธอ มากกว่าผู้ชายคนอื่นๆ หรืออาจเป็นเพราะว่าเขาเองก็ทำตามใจตัวเองเหมือนกัน ทุกอย่างต้องใช้เวลา ยิ่งเธอไม่มีญาติผู้ใหญ่เหลือแล้ว ยิ่งต้องระมัดระวังตัวเองให้ดี คงต้องให้การกระทำของเขาและเวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ ปล่อยให้มันเป็นไปตามธรรมชาติดีกว่า คุณคะ ไม่อยากออกไปข้างนอกแล้วค่ะ ฝนทำท่าจะตก ขี้เกียจเดิน อยู่ๆกินข้าวอิ่ม ไพลินก็นึกขี้เกียจขึ้นมา ได้เลย พี่ก็ขี้เกียจเดินเหมือนกัน ไว้หิวค่อยลงไปกินที่ห้องอาหารด้านล่างแล้วกันนะ เอ้า ไม่ห้ามกันเลยเหรอคะ ไม่หรอก เพราะพี่สัญญากับตัวเองแล้วว่า ต่อไปนี้พี่จะตามใจหนูพายทุกอย่างเลย จะไม่ขัดแย้งอะไรสักอย่าง เกินไปไหมคะ ดูมันไร้สาระเกินไปไหม ไม่เป็นไรครับ ชีวิตพี่เครียดมาเยอะแล้ว ทำตัวไร้สาระบ้างก็ไม่เป็นไรหรอก คุณว่า คุณอานนท์กับคุณสายสมรจะต้องเข้าไปอยู่ในเรือนจำหลายปีไหมคะ คิดว่าคงหลายปีนะ ได้ข่าวมาว่า เขาทั้งสองคนไม่ยอมรับสารภาพ ยังคงโทษคนโน้นคนนี้เรื่อยไป และเรื่องบริษัทเขายังคิดว่ามีสิทธิ์ แปลก เขาคิดได้ยังไง บริษัทพ่อน่ะเหรอคะ ใช่ คุณสายสมรก็เป็นแบบนี้ล่ะค่ะ เขาชอบทึกทัก พูดเป็นตุเป็นตะ สร้างเรื่องได้ตลอด คนที่ไม่รู้สึกผิดในการกระทำของตัวเองแบบนี้ ไม่น่าได้รับโอกาสอะไรเลย ถ้าเป็นพี่ สองคนนี้ไม่ได้หนีออกนอกประเทศหรอก แปลกจังเลยนะคะ เขาเอาเงินไปทำอะไรตั้งมากมาย บริษัทที่ไปเปิดใหม่ก็ไม่ได้กำไรอะไรเลย เหมือนเอาเงินไปถลุงเล่นๆ ช่างเขาเถอะ คนโลภเขามีวิธีใช้เงินมากมาย มาพูดเรื่องของเราดีกว่า พี่มีเรื่องจะบอกหนูพาย สมบัติที่เซ็นยกให้พี่ พี่เซ็นคืนให้แล้วนะ กลับไปก็ไปเซ็นเอกสารที่คุณอำพลได้เลย อีกอย่างเรื่องบริษัทของคุณพายัพ พี่โอนเป็นชื่อหนูพายหมดแล้ว พี่ไม่ได้เซ็นรับเอกสาร แค่ทำลอยๆไว้ รอให้หนูพายไปเซ็นรับ และหนี้สินที่คุณพายัพติดพี่ พี่โอนคืนเป็นเงินของหนูพายหมดทุกบาททุกสตางค์ พี่มีเยอะแล้วไม่ได้อยากได้หรอก ทำแบบนั้นทำไมคะ ฉันเองก็ไม่ได้อยากได้เลย แค่ที่มีอยู่ฉันก็อยู่ได้สบายๆแล้ว ไม่อยากมีภาระมันเยอะเกินไป เกินกำลัง และฉันก็ไม่ได้อยากทำแล้วด้วย เก็บไว้เถอะ อนาคตเผื่อพายมีลูกมีหลานเก็บไว้ให้เขา ไม่ใช่ว่าจะต้องมีกับพี่นะ ถ้าหนูพายเจอใครที่ถูกใจและรักเขา พี่ก็ไม่ว่าอะไร แค่เห็นคนที่รักมีความสุข พี่ก็พอใจแล้ว พี่พูดจริงๆนะ เมื่อก่อนไม่ได้คิดแบบนี้ คิดแต่จะครอบครองเป็นเจ้าของอย่างเดียว รักแบบไม่มีเหตุผล แต่พอมาเจอกับหนูพาย หนูสอนอะไรพี่หลายอย่าง เสียใจที่ไม่เคยเชื่อพ่อกับแม่เลย ดื้อกับท่านตลอดเวลา พี่เกือบที่จะต้องทำให้หนูพายมีมลทิน เพราะความบ้าของตัวเอง รู้ไหมว่าพี่เสียใจที่สุดกับสิ่งที่ได้ทำลงไป วันสุดท้ายที่เราอยู่ด้วยกัน พี่ตั้งใจไว้ว่ากลับจากประชุม พี่จะสารภาพทุกอย่าง จะบอกว่ารัก จะขอโทษ จะยอมรับผิดทุกอย่างเลย แต่สุดท้ายก็ไม่ได้บอก หนูหนีพี่ไป ตอนนั้นก็ยังคิดไม่ได้อีกนะ ยังโทษตัวเองอีก ยังไม่มีเหตุผลพอ พ่อกับแม่ หนูดา ขู่ตลอดว่าถ้าพี่ยังคิดไม่ได้ พี่จะเสียหนูไปตลอดชีวิต ไพลินไม่อยากจะเชื่อหูตัวเอง ว่าจะได้ยินคำพูดแบบนี้จากแดนไทย เธอคิดว่าเขาพูดจริง ดีใจกับเขาที่คิดดีๆแบบนี้ก็ได้ คนแบบเขาต้องรู้สึก รับผิดชอบชั่วดีได้ด้วยตัวเอง ให้ใครมาสอนไม่ได้หรอก เสียดายที่กว่าที่เขาจะคิดได้ก็เสียเวลามาตั้งเกือบปี ช่างเถอะ ยังไงก็ต้องรอดูกันต่อไป หวังว่าทุกคำพูดของเขาจะออกมาจากใจจริง ถ้าเขาคิดได้ชีวิตเขาก็จะมีความสุข การที่มีสติและมีเหตุผล จะดีกับทุกเรื่อง